ไม่จำเป็นต้องทำหน้าหรอกเป็นคนหน้าดีอยู่แล้วตามี3ชั้นอุ้ยเห็นแล้วแบบจะร้องไห้หน้าเหมือนหมาอะไรเงี้ยหน้าเหมือนหมาบูลด็อกพลาดแล้วมัน fail เนาะ ทุกคนวันนี้จะมา face check face check ถึงเวลาแล้วที่จะมา face check หน้าตัวเองตอนแรกคิดว่าแบบเอ๊ะจะรอให้แบบว่ามันเสร็จก่อนมันลงตัวก่อนเพราะว่ามันก็ใกล้เสร็จแล้วเนาะ
ยัง
<laughs> ใกล้เสร็จแล้วหมายถึงว่าแบบที่เรา plan ไปว่ามันจะต้องมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันก็จะแบบครบแล้ว
เจ้าหมอเดินหน้าไปแล้ว
เธอจะทำคางด้วย
ก็ใช่ไงใกล้เสร็จแล้วก็จะเหลือคางอีกอย่างหนึ่งก็คือจะจบแล้วก็เลยแบบกะว่าอ่ะเดี๋ยวจะรอทำคางดีไหมแล้วค่อยมา face check แต่ว่าโบ๊ทอยากให้ face แล้ว
เป็นแล้ว
ซึ่งจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลหน้าของบูมเลยนะนี่คือหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปจากคนที่พูดว่าไม่จำเป็นต้องทำหน้าหรอกเป็นคนหน้าดีอยู่แล้ว ขำนี่คือเพราะเนี้ยพูดไปมานะเป็นคนอยู่ให้ทำนานมาแล้วนี่พูดว่าไม่จำเป็นหน้าดีอยู่แล้วจมูกก็มี
แล้วก็พอนางพูดเสร็จใช่ไหมก็หยิบกระจกถูหน้าไอ้ถี่เอ้ยตัวเอง
ถูนะที่
พูดจริงคือไม่ถูกเลย
ถูที่ก็ไม่ถูอยู่ดีชูให้ดูใช่ไหมแล้วนี่ก็ดีอยู่แล้วไงไม่ต้อง
เออ
เออ
ทำหน้าก็ไม่ได้ใหญ่เพื่อนรอหน้าใหญ่คิดว่าเพื่อนแกล้งเฉยๆเพื่อนอำไม่เคยรู้ตัวตัวเองหน้าใหญ่มาก่อนเลยทุกคนแล้วก็จนตัวเองหน้าเล็กจึงรู้ว่าอ๋อหน้าใหญ่เนี่ยคือรูปก็ทำศัลยกรรมทุกอย่างคือรูปในขนาดนี้นั่งรอสิบทองกันแรกในชีวิตเลย
เออ เออ
ใช่
นี่คือรูปแคปจากคลิป YouTube ปะ
เคปเจลลี่มาร์ค
คลิป <laughs> ทุกคนเนี่ยใครบอกไม่เปลี่ยนทำจริงคือจะบอกว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตอนเนี้ยไม่มีใครคิดว่าบูมเปลี่ยนนะถามมะนาวมะนาวบอกไม่เปลี่ยนจนกระทั่งคลิป
เปลี่ยน
YouTube เด้งขึ้นมาแล้วทุกคนบอกว่าเฮ้ย
<laughs> เปลี่ยนจริง
เปลี่ยน <laughs> ฉันไม่เคยรู้เลยว่าแต่ก่อนตาเธอมันมีปัญหาอย่างนี้ฉันไม่เคยรู้เลยว่าแต่ก่อนหน้าเธอมันมีปัญหาอย่างนี้จริงๆแล้วก็จมูกอ่ะเป็นคนจมูกโด่งอันนี้คือโด่งจริงเนี่ยความสูงจมูกคือเท่าเดิมเลย
ใช่
ใช่
อันนี้คือ
จมูกเป็นอะไรที่เปลี่ยนน้อยสุด
เทสทำจมูก
อืม
เททำจมูกใช่จะบอกว่าอย่างที่บอกว่าจุดเริ่มต้นการทำศัลยกรรมคือโบ๊ทพอโบ๊ทเป็นคนที่แบบว่าฉีดโบท็อกซ์สิทำนี้สิจมูกต้องทำทั้งนี้สงสัยว่าจมูกโด่งมากโด่งแบบโด่งสุดๆโบ๊ทก็จะบอกว่าต้องทำนะเพราะมันใหญ่ไปมันมีความเป็นชมพู่
นึกชมพูออกปะมันแบบอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีตรงกลางอย่างเงี้ย
ไม่แต่เราคิดแค่ว่ามันโด่งเนี่ยป่ะพอมาดูจริงๆอ่ะเฮ้ยเอามันมีมากกว่าโด่งมันมีเรื่องใหญ่เรื่องเล็กเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยทุกคนก็คือเริ่มแรกเลยการฉีดโบท็อกซ์พอเริ่มฉีดโบท็อกซ์ไปครั้งแรกปุ๊บเฮ้ยหน้ามันยุบแบบมัน
ยุบเลย
ครั้งแรกค่อนข้างเห็นความแตกต่างเนาะแต่เห็นความแตกต่างเพราะว่าเดิมมันใหญ่มากพอยุบปุ๊บเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันดีอยู่แล้วนะแต่มันมีความดีขึ้นได้อีก
ก็ยังจะดีก็ยังจะดีเออ
ก็ยังดี ก็เลยฉีดอีกจนหน้าเริ่มรู้สึกว่าแบบมันดูมีรูปร่างขึ้นแต่ไม่ได้เล็กนะทีนี้ก็เริ่มไปแบบว่าจมูกเลยปะหรือไป
เออ ไม่ฟิลเลอร์ก่อนฟิลเลอร์ปาก
ไม่จมูกก่อน
จมูกตอนไม่อ้วนมากแล้ว
เนี่ยตอนจมูกปากไม่มีเลย
อาจจมูกก่อน
จมูกก่อนฟิลเลอร์แล้วก็จมูกเลยโบจะแบบว่าถ้าจะทำอะไรโบจะหาอุ้ยคนนี้จมูกสวยไหมอุ้ยเนี่ยคนนี้ทำที่นี่เพื่อแบบป้ายยาให้เรารู้สึกว่าเราอยากทำทีละหน่อยทีละหน่อยซึ่งตอนนั้นคานอยู่ว่าไม่ทำไม่จำเป็นไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นจนนางทำให้เรารู้สึกว่าจมูกเราใหญ่จริงได้อะเดี๋ยวออกมาทุกคนก็เลยยอมไปทำนี่ก็เลยไปทำจมูก
นี่อันนี้พักฟื้น
พักฟื้นนี่ฝึกพักฟื้นจมูกจะบอกว่าจมูกอันเนี้ยราคา 90,000
91,000
ที่มันแพงเพราะว่ากลัวมากเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าแค่ฉีดโบท็อกเข้าไปก็พูดว่าอุ๊ยเอาอะไรก็ไม่รู้มาฉีดใส่หน้าหรือว่าหน้าจะเน่าหรือเปล่าหน้าอยู่ดีๆเนี่ยเราไปทำจมูกอย่างเงี้ยโอ้จมูกอยู่ดีๆต้องเอามีดมากรีดแล้วเป็นคนกลัวการผ่าตัดก็เลยแบบว่าเลือกที่แบบดี มากๆแล้วเลือกทรงจมูกพยายามเลือกให้มันเป็นทรงแบบรูปคุณที่สุดแล้วตอนทำบอกหมอว่าขอทำแบบไม่เอาความสูงเลยแต่ให้จมูกมันเล็กลงทุกคนถ้าเทียบกับรูปเก่าก็คือจะเห็นเลยว่าจมูกมันเล็กลงมาก
อันนี้คือวันแรกๆวันแรกๆอ้าวทำตาเหรอ
อันนี้วันแรกๆอะไร นี่ทำตาแล้ว มั่ว insert มั่วไปหมดเลย นั่นแหละทุกคนจนจมูกเล็กลงแต่จมูกเพื่อนไม่ค่อยทักเพราะว่าไม่ค่อยเปลี่ยน
นี่ไง
ใช่
เพราะมันเหมือนเดิมอยู่แล้วในจมูกเพราะตายังตุยอยู่ทุกคนนี่คือจมูกชอบตอนบวมมากอยากให้จมูกมันแบบงอนปลายอ่ะปุ๊บ
นี่ไง สวยนะ
slope ปลายแบบพุ่งอ่ะ
ในตอนนี้เป็นไงตอนนี้มันตรงๆหน่อยๆ
ตรงๆหน่อยๆแต่ว่าทุกคนบอกว่าชอบจมูกหมดตั้งแต่ทำมาทุกคนแม้กระทั่งเพื่อนคนก็จะชอบจมูกหมดบูมเองก็ชอบจมูกถือว่าเป็นอย่างหนึ่งการทำศัลยกรรมครั้งแรกที่แบบประสบความสำเร็จมากด้วยความที่จ่ายราคาสูงมากอันนี้บอกเลยว่าทำที่ซูเมโกะหมอมิวเราจะบอกลืมบอกว่าตัดปีกด้วยปีกซูเมโกะเขาจะตัดอย่างนี้เขาจะไม่ได้ตัดเป็นตะขาบอย่างนี้เนี่ยมันไม่เป็นแผลเห็นปะมันไม่ได้เป็นตะขาบข้างๆเขาตัดตรงนี้แล้วตอนทำจมูกคิดว่าเปิดรูเดียวทำเสร็จปุ๊บบดเดินเข้าไปถ่ายคลิปว่าอ้าว
เต็มเลย
เปิดสองฝั่งเลยแต่ว่าไม่ได้ตัดตรงกลางเพื่อเปิดจมูกออกนะเปิดสองฝั่งแต่ว่าโคตรเจ็บทำหน้ามาทั้งหมดจมูกทรมานสุดไม่รู้ว่ามันอาจจะทำเยอะทีเดียวไหมไม่รู้อะมันก็เลยแบบเจ็บมากปวดมากทุกคนแบบทรมานมากแต่ว่ามันปวดแค่ประมาณวันสองวันแรกแค่นั้นที่เหลือก็คือสบายแล้วตามคอนเซ็ปต์จมูกแล้วผลลัพธ์ก็คือออกมาแบบคือ
ใช่
happy สุดๆสำหรับงานจมูก
อ๋อเอาใช้เนื้อเยอะกบ
อ๋อเทคนิคการทำจมูกของบูก็คือใช้เนื้อเยื่อกันกบนะทุกคนก็คือผ่าตูดก่อนแล้วก็เนื้อตูดอะมาใส่ที่ปลายจมูกแบบนี้
ใช่
ลองปลายแบบนี้แล้วก็ซิลิโคนเป็นแบบว่าดีสุดทุกอย่างดีสุดถ้าหน้าบูทุกอย่างดีสุดหมดเพราะว่ากลัวเป็นคนที่กลัวก็เลยยอมจ่ายมากกว่า และหลังจากจมูกเสร็จก็เริ่มมา meso fat กับโบท็อกจะทำ
นี่
meso กับโบท็อกคู่กันอันนี้อะไร
อันนี้โบท็อก
ฉีดโบท็อกมาบ่อยแหละใช่ป่ะ
ใช่หน้าเริ่มห้อย
หน้าเริ่มหอยใช่แล้วพอ meso เข้าไปอีกกับบูมรู้สึกว่าที่บูมมามีเหนียงตอนหลังอะน่าจะเป็นเพราะ meso เพราะเหมือนแบบ
ใช่
meso มันสลายไขมันแล้วหนังมันอะมันไม่ได้ firm นึกออกมาแล้วเหมือนเราไม่ได้ออกกำลังกายอะเราก็จะอาหารอะไรเงี้ยทุกคนมันก็เลยแบบว่าปึ๊บ
ห้อย
กลายเป็นห้อยกลายเป็นแบบเหนียงแบบเวอร์เวอร์แบบเวอร์ดูดิ ดูนี่มันคือเหนียงอย่างนี้เลยเห็นปะมันเป็นเหนียงแบบสองชั้นเลยอะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกตัวก็ meso ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาทำตาเนาะ
ใช่ทำตา
ฉีดปากก่อนหรือทำตาก่อนนะทำตาก่อน
ฉีดปากก่อน
ฉีดปากก่อนเนาะ
ใช่ปากเริ่มใหญ่แล้ว
ยังทำตาก่อน
ไม่ฉีดปาก ทำให้มะนาวดู ไม่ตัวฉีดปากตั้งแต่ตอนวันที่หมอเนททักอะว่าแบบเอ้ย ไม่แต่ทำตาก็ยังไม่ได้ผอม
แต่ปากมันก็ใหญ่กว่ารูปนั้นนะ
เอาเหรอ
แต่มีความปากบนเขาใหญ่
เอาเหรอ
เอาฉีดปากก่อนก็ได้ เริ่มฉีดปากปากก็คือแบบเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าชีวิตนี้ขาดไม่ได้แล้วตอนนี้ก็คือแบบดีมากพอปากมันหนาปุ๊บหน้ามันดูจึ้งแล้วฉีดปากมาเป็นอะไรที่คนชมเยอะมากแล้วเป็นคนที่แบบเติมบ่อยก่อนเวลาด้วย
ใช่ ใช่
เพราะถ้าเติมกันแบบปี2ปีนี้เติมประมาณแบบ6เดือนประมาณนี้เป็นคนที่เติมบ่อยมาก
แล้วบอกหมอว่าอะไรขอฉีดแบบให้ปลอมที่สุด
ขอฉีดแบบปากอ่ะขอให้ปลอมที่สุดให้ใหญ่
ใหญ่ๆ
ให้ดูรู้ว่าทำ
ที่สุด ให้ดูรู้ว่าฉีดเลยแบบเฮ้ยฉีดปากมาเหรออย่างเงี้ยเดี๋ยวเอามาอยากได้ feel นั้นเลยงานปากอ่ะอ๋อมีเคยมีหน้าแก้มทีหนึ่งก่อนที่จะไปปากก็คือมีหน้าแก้มตรงนี้แต่ฉีดน้อยมากไม่รู้สึกอะไรหรอกแล้วก็มาทำตารอบแรกทำตานี่คือเป็นอะไรที่แบบว่าตอนนั้นอะที่สงสัยว่าทำไมตัวเองถ่ายรูปหน้านี้ดูดีกับหน้านี้ไม่ดูดีแต่ว่าตาข้างเนี้ยมันบวมหน้าบวมมันจะตกลงมาหน้าทุกคนแหละแต่ของบวมมันจะตกแถบเนี้ยเยอะมากทุกคนแล้วตาข้างเนี้ยมันก็เลยบวมตุยแบบเป็นคนมีไขมันตาเยอะจุดประสงค์จริงๆอะคือบูมอยากได้เป็นคนตาขีดนึกออกไหมเหมือนพวกเกาหลีอะเกาหลีตาขีด
อืม ใช่
อยากให้ตาตัวเองขีดยังดียังไม่ถึง แต่มันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ มันทำได้มันก็คือต้องไปเกาหลีเลย แต่ว่าคือแบบมันมีตาสองชั้นอยู่แล้ว แค่มันมีไขมันอ่ะก็เลยเอาเท่านี้ เอาที่เป็นตัวเองก็คือทำตาสองชั้น แต่ขอชั้นที่กว้างที่สุดใหญ่ที่สุด ซึ่งชั้นใหญ่ที่สุดโดยปกติผู้หญิงจะทำเพราะว่าเวลาลงอายแชโดว์อ่ะมันจะสวย แล้วมีเพื่อนกระเทยเพื่อนกระเทยทำตามมาแล้ว พอทำตาชั้นมันไม่ใหญ่สุดชั้นกลางชั้นตามันหายนะก็เลยบอกว่าทำใหญ่ไปเลยมึงเดี๋ยวมันก็ยุบเหมือนยุบเสร็จมันก็จะพอดีอะไรเงี้ยนี่ก็ทำใหญ่สุด ซึ่งก็โอเคนะทำมาก็โอเคเนี่ยทำตาครั้งแรกชั้นตาคือคมกริบถ้าเทียบกับรูป before ชั้นตามันจะตุยทุกคนเสร็จแล้วปุ๊บพอทำมาเอาตามี3ชั้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บซึ่งก่อนทำเป็นสิ่งที่กลัวที่สุดเลยแล้วทำบอกว่าจะ3ชั้นไหมแต่หมอบอกไม่ค่ะแต่น้ำเสียงหมอมั่นใจกว่านี้ปุ๊บ3ชั้น fail บอกหมอหมอแก้ให้แก้แบบต้องดึงชั้นตาให้ลึกกว่าเดิมเพื่อที่จะให้ชั้นตาหาย
เออ
แก้ปึ้งชั้นตาลึกขึ้น แต่ชั้นตาเพิ่มขึ้นด้วย อันนี้พูดตรงๆว่าเป็นศัลยกรรมที่ fail ที่สุดเนี่ยแล้วก็เพิ่มชั้นตาตกเห็นปะตรงเนี้ยมันกดเห็นปะถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันจะโอเคแต่ปุ๊บเนี่ยมันกดหางตาให้ตาข้างในดูตก
เออ
แล้วมีชั้นตาข้างในเยอะมากเป็นอะไรที่ fail แบบยิ่งทำยิ่ง fail สุดๆเลย แต่ถามว่าถ้าเทียบกับก่อนทำเลยกับทำแล้วแล้วเป็นอย่างเงี้ยก็ยังดีกว่าเนาะ
ดีกว่า
ดีกว่า
ดีกว่า ซึ่งเป็นอย่างหนึ่งที่มานาพูดว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้เลยว่าตาเธอแบบมีปัญหา จนกระทั่งเห็นว่าทำเสร็จแล้วแล้วโอเคเลยรู้สึกว่าอ๋อแต่ก่อนตาเธอมันแบบตามันตกจริงด้วยตามันดูมีปัญหาจริงด้วยเพราะเราไม่ได้เห็นในเวอร์ชันที่มันแบบแก้ไขปัญหาไงเราไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาอะไรเงี้ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่มีแผนว่าจะแก้แน่ๆแต่ขั้นนี้สวยมากแต่สวยครั้งเดียวแต่เราก็มาเริ่มทำ
ใช่
skin แล้ว
skin ใช่
เริ่มมา skin ก็คือทำ Ulthera Ulthera เป็นอย่างหนึ่งที่แบบ
ว้าวมากเลยเหรอ
คือจากหน้าที่ฉีดฉีดฉีดจนมันเล็กอะเราทุกอย่างมันห้อยเนาะแล้วทำ
ใช่
Ulthera ยิงปุ๊บทุกอย่างแบบ
พุ่งโกยขึ้นแบบ
หน้าแบบเรียวแบบไม่เคยหน้าเล็กเท่านั้นมาก่อนเราเล็กแบบ2ปีแล้วแบบทุกอย่างมันกระชับมันดูดีแบบ before after แตกต่างมากเดี๋ยวจะให้ดู before นะ before จะเป็นแบบอย่างนี้เลยแล้วก็ after คือหน้าจะแบบเล็กเรียวแบบ no แต่งรูป 100% อันนี้ยืนยันเลยนี่ก่อนทำนี่รูปคลินิกไทยนี่หลังทำหนึ่งข้างเขามันจะเห็นผลเลย 20% จนแบบดูดิไปดู after ดิดูดิทุกคนเป็นงี้เลยหน้าคือเล็กเลยแต่ว่ามันอยู่ประมาณ2ปีแล้วก็มาเริ่มทำ
ขึ้นเลย
Pico Scar ที่เดอะเล็กคลินิก
ที่ เดอะเล็ก
หมอเล็กเป็นคนดูแลจะบอกว่าระหว่างทำ Pico พูดเลยว่าหน้าใสแบบโคตรใสผิวคือใสมากทำ Pico นะถ้าทำวันนี้พรุ่งนี้หน้าใสเลยทุกคนแต่ว่าหน้ามันจะแดงมันทำเป็นแรงสุดก็คือผิวมันก็จะมีความแบบว่ามีความเรียบขึ้นแต่ว่าหลุมสิวอ่ะมันต้องใช้ระยะเวลามันมีหลุมลึกหลุมตื้นกันเนี่ยหลังจากนี้รู้สึกว่าจะกลับไปแล้วจะกลับไปทำ
ใช่
Pico ต่อทำหลุมสิวต่อเพราะว่าหน้าใสแล้วก็ผิวมันจะมีความเรียบลื่นขึ้นมากนะครับทุกคน2ปี Ulthera หมด
เออ
ก็มาทำ Ultraformer กับหมอฤทธิ์ขึ้นนะ
ใช่ ขึ้น
Ultraformer ก็ขึ้นนะพูดเลยแต่ว่าอาจจะเป็นน้อง Ulthera แต่ถามว่าเห็นผลไหมเห็นผลเลยรู้สึกเหมือนกันเลยกับ Ulthera ว่ามันฟึบขึ้นมา
Ultraformer มันได้หน้าใสด้วยได้ยกกระชับด้วยแต่เรื่องยกกระชับอาจจะเป็นน้องกับ Ultra
Ulthera แต่ว่าได้หน้าใสที่ Ulthera ไม่ได้ซึ่งทำมาก็คือยกขึ้นเลยระดับหนึ่งก็คือจะเห็นว่ามันมีความแบบกรอบหน้าชัดขึ้นอะไรขึ้นพอเสร็จแล้วปุ๊บฉีดปากเนี่ยหมอเน็ตเป็นคนดูแล
ใช่ ใช่
หมอเน็ตคือปั้นทรงปากเก่งมากห่มอเน็ตคือเพื่อนแม่ปุ้ยกวินแล้วปากแม่ปุ้ยก็คือหมอเน็ตฉีด
ใช ใช่จึงแบบจึงใจ
รวมถึง me saran ด้วยก็คือหมอเน็ตปั้นเน่ปากจึงๆระหว่างนั้นก็มี Pico กังนัมแต่ว่ากังนัมเป็น picosecond laser
เพโคเว
ไม่ใช่ กังนัมเป็น PicoWay ก็คือเป็นแบบหลุมสิวเหมือนกันแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่เบากว่าไม่ได้เป็นแผลไม่ได้เลือด
เออ ใช่
ไม่แดง
ซิบไม่แดงไม่ต้องพักฟื้นเลยทุกคนหน้าใสเหมือนกันแล้วก็
แต่ร่างกาย
ให้ผิวที่แบบมีความละเอียดเหมือนกันแล้วก็ไปทำอะไรนะเวลโกฉีดผิวกังนัมหน้านี่ก็มีเลเซอร์หนวดที่กังนัมเหมือนกันพวกทรีทเมนต์นี่ก็คือทำด้วยเปลือยอยู่แล้ว
ใช่
จะบอกว่าก่อนนั้นเนี่ยไม่เคยฉีดหน้าใสหรือว่าไม่เคยเขาทำอะไรกันบ่อยๆนะ
รีจูรันชาแนลมาเด
มาเด้แล้วที่เขาสะกิดอะไรกันอะที่เขาจิ้ม
เมโซหน้าใสไง
ไม่ที่เขามันมีชื่อ
เมโซ
ที่เขาฮิตกันก่อนนั้นเนี่ยมันชื่ออะไรนะ
เมโซ
นั่นแหละไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยเพราะคิดว่าแบบตอนเป็นสิวอยู่เป็นสิวแบบคือจะตายอ่ะเครียดแบบจะตายอ่ะเหมือนจะเป็นไบโพล่าเหมือนจะเป็นบ้าเหมือนจะเป็นแบบซึมเศร้าอ่ะทุกคนเป็นคนนอยกับเป็นสิวมากเป็นสิวแบบเนี่ยมันเป็นแล้วเป็นอีกอ่ะดูสิวดิดูความแบบสิวอ่ะทุกคนมันแบบเวอร์อ่ะแล้วก็นอยแล้วก็แบบยังไม่ทำเรื่องผิวเพราะห่วงว่าจะรักษาสิวก่อนนึกออกปะ ดูดิโอ้โห ดูดิดูโอ้โหน่ากลัวเนาะ
อืม
อุ้ยเห็นแล้วแบบจะร้องไห้อุ้ยทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบเป็นพลังงานลบกับชีวิตคุณจริงๆนะ แล้วก็นั่นแหละมาทำ skin ครั้งแรกก็คือ Belotero ซึ่งรีจูรันดังเวอร์แต่ว่าเราไปทำ Belotero แล้วเรารู้ว่ามันดีกว่ารีจูรัน
บิโลเทโล บิโลเทโล ใช่
มันจึ้งกว่ามันฉ่ำกว่าหน้ามันใสกว่าเงากว่าเติมเต็มได้เลิศกว่าฉีดครั้งหนึ่งอยู่ได้9 เดือนปึ๊บหาเลยคลินิก Belotero ก็ไปฉีดที่ DSK ที่นครปฐมครั้งแรก 30,000 โคตรแพงเลย
แต่ตอนนี้ราคาก็ถูกลงแล้วแหละ
เพราะว่าแต่ก่อนมันไม่มีไงแต่ก่อนก็คือ2
ใช่
เดือนที่แล้วนะ
<laughs> เออ
แต่ไวมากนะราคาเปลี่ยนมากนะเพราะว่าฉีดรอบ2แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือไปทำที่แรกที่นั่น
ใช่ เลิฟไหม
love มากรอบแรกที่ฉีดอะคือเหมือนจะอยู่ประมาณ14 วันก็คือให้อยู่14 วันเพื่อจะให้ผิวมันมีความเรียบเนียนคือจะบอกว่าก่อนนั้นนะบูมมีการกดสิวตลอดนะแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บมาฉีดอันเนี้ยสิวไม่ขึ้นเลยก่อนทำมาคิดว่าเอ้ยเราทำวิธีทุกอย่างแล้วในการรักษาสิวไม่รู้ว่าวิธีเนี้ยถูกไหมแต่เราเชื่อว่าอย่างนั้นคือเชื่อว่าหรือว่าเราควรที่จะไปฉีดอะไรพวกเนี้ยให้ผิวมันมีความแบบแข็งแรงให้ผิวมันแบบว่าดูแลตัวเองจากภายในที่มันมากกว่าการทาครีมจริงๆอะไรเงี้ยหลังจากฉีดปุ๊บหน้าคือไม่เคยมีสิวอีกเลยดูดิดูดิแล้วหน้าใสหน้าเงาแล้วหน้าดูเต็มแล้วแต่งหน้าแบบติดมากนี่คือการทำ
ใช่ แข็งแรงเออ ใช่
Belotero ที่แบบ 30,000 แล้วประทับใจมากแล้วทำให้ชีวิตแบบ happy เลยแต่ย้อนกลับไปก่อน Belotero กดสิวเลเซอร์สิว
กดสิวกับพี่กุ้งกดสิวก่อนแล้ว
กดสิวกับพี่กุ้งไม่ใช่พี่กุ้งพี่กิมลูกศิษย์พี่กุ้งกดสิวเวอร์ถ้าที่สุพรรณพี่กิมเป็นคนดูแลเรื่องสิวให้แต่ตอนหลังย้ายไปที่มาคารินคลินิกช่วงหลังมาเลเซอร์สิวตลอดเนาะเปิดหัวสิว
พี่กิม
ทำเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งสิวมันเริ่มดีขึ้นอยู่แล้วจนแทบไม่มีสิวจนครั้งสุดท้ายอะที่ทำอะ
แล้วก็ไปทำ Belotero และหลังจากนั้นยังไม่เคยไปกลับไปทำสิวอีกเลยนะพอ
ใช่
Belotero เสร็จแล้วก็ไปปุ๊บฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์ใต้ตา
ที่แอนนาคลินิกเพราะว่าเป็นคนนอยว่าอุ้ยใต้ตาดำร่องแก้มหน้าเหมือนหมาอะไรเงี้ยหน้าเหมือนหมาบูลด็อกพอนอนตะแคงข้างเนี้ยปุ๊บข้างนี้ก็จะลึกยาวก็เริ่มนอยแล้วว่าอุ้ยมีร่องแก้ม
ใช่ เออ อยากให้ดูตอนหลังฉีดอ่ะคือหน้ายกแบบ
ไม่เราเข้าใจว่าไม่เคยทำฟิลเลอร์นอกจากปากมาก่อนก็เลยเข้าใจว่าการฉีดใต้ตาก็คือจิ้มใต้ตาการฉีดร่องแก้มก็คือจิ้มร่องแก้มซึ่งไปเจอหมอที่แอนนาหมอแบบลือทุกอย่างใหม่หมดมีเทคนิคการฉีดที่เวอร์มากแล้วคือฉีดปุ๊บหน้ายกแบบหน้าเรียวเลยอ่ะทุกคนหน้าวีแบบขึ้นไปเลยรูจมูก
ขอบหน้าชัดด้วย
รูจมูกแคบเลย
นี่ก็งงว่าอุ้ยการฉีดฟิลเลอร์อะไม่ได้แบบหน้าใหญ่หรือว่าเติมเต็มให้หน้าบวมอย่างที่คิดนะมันคือการทำให้หน้าเล็กมันคือการทำให้หน้าแบบพอดีคือแบบ
วาวซ่ามากค่ะที่เริ่มทำหน้ามาประมาณ3 ปีก็เลยมีแผนว่าเนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างลงตัวจะไปฉีดแบบนั้นอีกจะ หลังจากฟิลเลอร์เขาให้ห้ามโดนของร้อนหรือว่าห้ามอะไรเงี้ยประมาณ2 อาทิตย์ใช่ป่ะอีก4
2 อาทิตย์
วันดูดไขมันอันนี้เป็นการทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับตัวเองนะเพราะว่าทุกวันนี้ยังพักฟื้นไม่เสร็จเลยมันต้องพักฟื้นประมาณ3
ดูไขมัน ใช่
เดือนซึ่งตอนนี้ได้เดือนเดียวกูต้องใส่ผ้ารัดหน้าตลอดหัวมันก็เลยจะแบนเดือนแรกต้องรัดหน้า22 ชั่วโมงตอนแรกจะไปดูดแค่เหนียงเพราะกูมีปัญหาเรื่องเหนียงพอไปเจอหมอจริงๆปุ๊บหมอแนะนำให้ดูดแก้มด้วยเพราะว่าเป็นคนมีแก้มเยอะกลายเป็นว่าดูดเขาเรียกว่าอะไรนะหมดเขาที่ทำอะอะไรนะ
ใช่ full option
บวกกับการทำยกกระชับอีกแล้วซึ่งยกกระชับมันใช้ความร้อนทุกคนมันก็คือแทงไปซึ่งหลังตอนนั้นอะเพิ่งฉีด Belotero มาได้ประมาณ10 กว่าวันแล้วเพิ่งฉีดฟิลเลอร์มาได้อีก4 วัน2อย่างอย่าห้ามโดนความร้อนภายใน14 วันแต่ด้วยความที่จองคิวไปแล้วซึ่งคิววันที่17ตอนแรกโบทจองทำคางสรุปทำไปทำมาเลื่อนคางเป็น17ดูดไขมันก็นั่นแหละวันที่17ก็ไปดูดไขมันมาเนาะ
อันนี้ตอน consult
นี่ตอน consult ว่าวาดว่าแบบ
ก่อน ว่าตรงนี้นะตรงนี้ก็คือช่วงบนก็คือ BodyTite แล้วก็มีดูดช่วงแก้มล่างกรอบหน้าแล้วก็เหนียง
เอางี้นะว่าการดูดไขมันก็คือไม่มีจุดไหนที่ไม่ต้องดูดเลย แล้วก็ BodyTite ก็คือเอาเครื่องความร้อนเนาะแทงเข้าไปในหน้านั่นหมายความว่า
ใช่ ยก
Belotero กับฟิลเลอร์อาจจะมีการหายไปบ้างแล้วอะไรเงี้ยแต่ทุกคนเห็นมาในคอเนี่ย
ฟิลเลอร์ไม่ไหวแล้ว ก็ยังมีอยู่ไม่หาย
ยังเป็นความเป็นรอยอยู่นะรอยดูดไขมัน
เนี่ยดูคางนี้ตัดขึ้นไปแบบฟิบอย่างนี้เลยอะแล้วก็มี
ใช่
แล้วขึ้นเดี๋ยว
เกาะเริ่มมีกรอบหน้า
ตอนแรกคางมูจะเป็นแบบอย่างนี้ slope แล้วจนไม่เห็นลูกกระเดือกเลย
ใช่
มีเหนียงถึงขั้นกบลูกกระเดือกทุกคนคิดดูนะแล้วพอไปดูไขมันจะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบตอนทำอ่ะเหมือนโรงฆ่าสัตว์เหมือนโดนเชือดพูดเลยนะแต่ไม่เจ็บนะแต่ความแบบความกระแทกกระทันอ่ะความรุนแรงอ่ะเหมือนแบบว่าไม่ใช่ผู้ไม่ใช่คนอะไรเงี้ย
เออ
แต่หมอดูแลดีทีมงานดูแลดีหมดทุกอย่างดีหมดแต่พอทำเสร็จแล้วปุ๊บเหมือนแมวน้ำแต่ไม่เจ็บนะเหมือนแมวน้ำเลยพี่โนโตะเวอร์ทุกคน
君の虜になってしまえばきっと。
ก็คือยังไม่เจ็บแต่ว่ามันอึดอัดเนาะน้องกับใครอะอึดอัดคนเดียวคือ24 ชั่วโมงแรกห้ามถอดอีอันนั้นแล้วเขารัดมันแน่นมากทุกคนมันอึดอัดแบบพอถอดได้นะทุกอย่างมันโล่งแบบเปิดโล่งเวอร์แล้วถอดมาปึ้งเป็นงี้เลยทุกคนไม่ต้องตกใจนะมันคือรอยจากการรัดจากการดูดไขมันคือมันเป็นการทำหัตถการที่น่ากลัวที่สุดและพักฟื้นนานมากทุกวันนี้ก็ยังพักไม่เสร็จทุกวันนี้มึงต้องรัดผ้าอยู่นะแต่รัดแค่ตอนนอนละเหลือแค่วันละ12
ใช่ ใช่
ชั่วโมงจาก22 ชั่วโมง17 เดือนหน้าใช่ปะถึงจะเลิกรัดอะ
ไม่17
โอ้
อีก2 เดือน
อีก17อีก2 เดือนอ่ะกว่าจะเลิกรัดผ้าได้ทุกคนคิดดูเหอะมันเป็นการพักฟื้นที่นานมากเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำแล้วชีวิตเปลี่ยนมากทางด้านจิตใจแล้วก็ด้านแบบรูปร่างหน้าตารูปลักษณ์ทุกอย่างเปลี่ยนมากแบบถ้าชมว่าจมูกดีเลิศประเสริฐศรีแล้วอ่ะให้ดูไขมันดีกว่าเป็นการซื้อความมั่นใจแล้วจ่ายไป100,000ก็โอเคเป็นราคาความมั่นใจอ่ะ100,000นึงเอามาทุกคนอันไหนที่ทำแล้ว
ใช่ ใช่
happy คือแสนหมดเลยราคาพร้อมกับคุณภาพอยู่แล้วทุกคนเนี่ย100,000นี่ 100,000
แต่ก็ไม่ได้รับประกันนะว่าจะแบบ
happy ทุกคน
ออกชาติ
การทำอะไรพวกนี้มันต้องทำใจอยู่แล้วว่ามันก็ไม่ได้การันตีว่าแบบจะ perfect ทุกอย่างทำมาก็คือก็ไม่โอเคเนาะ
ใช่
ก็คือทำมามีตายอย่างเดียวที่ fail แล้วหลังจากดูดไขมันปุ๊บครบ1 เดือนหน้ายังไม่ยุบขับรถไปโคราชจองคิวหมอกุ้ง Belotero รอบ2ภายใน1 เดือนซึ่งรอบแรกเขาบอกว่าอยู่ได้9 เดือน
มันหายไปแล้วไง มันหายตอนไป
แล้วให้ตอนทำ
บริไทยอ่ะ
มันอาจจะยังไม่หายหมดหรอกแต่ว่าความรู้สึกว่าเอ้ยผิวมันดีแต่อยากให้ดีอีกหน้ายังไม่ยุบนะแต่หน้ามันต้องไปต่อนึกออกปะก็เติมอะไรเบตาโร10
เออ
วันแต่ว่ารอบนี้เติมที่หมอกุ้งอ่ะเป็นตุ่มแค่4 วัน4 วันเลยทุกคนหน้าคือใสเห็นปะ
ใช่
เห็นแสงวะเห็นเงาวะผิวมันดูฉ่ำหน้ามันดูฟูดูเต็มดูอิ่มหมอกุ้งเติมให้แบบละเอียดยิบวันนั้นโดนที่เป็นรอยเข็มบวกกับโบท็อกที่รู้สึกว่าโอ้ยโบท็อกหน้าผากหมดแล้วว่ะจะบอกว่าทำกับหมอกุ้งนะครับทุกคนที่ตอนวิก้าคลินิกโคราชและนั่นแหละคือการทำหน้าครั้งล่าสุดก็คือหมอกุ้ง
โบท็อก ตอนมีการที่ ใช่
และหลังจากนั้นยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อย่างถึง10 วัน
10 วันได้10 วันไม่มีผลฟิลเลอร์4 วันยังไม่ดูดไขมันได้เลย เป็นเจงเป็นเชหน้าเป็นแบบนี้นะครับทุกคนผ่านมาทั้งหมดเท่านี้เลย
ก็คือทำอะไรบ้างสรุปหน่อย
ตา2 จมูก1ดูดไขมันทั่วหน้าเป็น
เออ
full option Ulthera ยกกระชับ Ultraformer MPT ฟิลเลอร์ปากประมาณ 3-4 รอบ meso โบท็อกนับไม่ได้มีร้อยไหมแบบสลายไขมันของหมอเนตอีกโบท็อกตอนแรกฉีดเกาหลีแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาฉีดเซลมินแล้วแล้วก็ปฏิญาณว่าต่อไปนี้จะฉีดเซลมินถ้ายังไม่เจอตัวไหนที่ปังกว่าเพราะว่าชอบที่มันหน้าเงา
ใช่ เริ่มรู้
เซลมินหน้าเงาจริงทุกคนนี่อยากหน้าเงานี่ก็เลยมาฉีดเซลมินแล้วผ่าเงาแบบเงาเวอร์ฟิลเลอร์หน้าแก้มไปหนึ่งแล้วก็ฟิลเลอร์ยกใต้ตายกกระชับลดร่องแก้ม
Belotero รอบแรก DSK Belotero รอบ 2 กับโบท็อกรอบสุดท้ายหมอกุ้งกอวิก้าคลินิก แล้วก็ฉีดผิว เลเซอร์ขน PicoWay ขอบกลางน้ำ Picoscar Ultraformer ของหมอฤทธิ์
ที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็ทรีทเมนต์ปกติ
ที่กำลังจะทำ
อนาคตพูดถึงอนาคตเหรออนาคตตอนนี้คือมีคิวทำคางที่จองไว้เลื่อนมาแล้ว3 รอบซึ่งล่าสุดโบทจะไม่ให้ทำคางแล้วโบทจะยกเลิกคิวทำคางและเปลี่ยนเป็นฟิลเลอร์ทั้งหมดฟิลเลอร์หน้าผากฟิลเลอร์ปากคางกรอบหน้ายกต่อไปนี้คืองานฟิลเลอร์หมดอะไรไม่ทำไม่ทำได้
จะให้ แล้วก็เทอร์มา ทำเทอร์มาด้วย
แต่พูดเลยว่าหน้าบูมทุกอย่างผ่านการคัดเลือกมาแบบว่าหนักมากการที่บูมเดินเข้าคลินิกนี้แสดงว่าบูมมั่นใจแบบมั่นใจมากๆแล้วว่ามันต้องดี
ใช่ แล้วก็เลือกราคาดีๆเพราะว่ามันมีหลายค่ะใช่
ให้ยอมจ่ายอะไรที่เข้ากับหน้าเราให้ยอมจ่ายอย่างบูมอาจจะยอมจ่ายหนักมากกับทุกๆอย่างที่เข้ากับหน้าตัวเองเพราะว่าถ้าพลาดแล้วมัน fail เนาะแล้วมันเอากลับมายากเนาะแต่นี้ให้ราคากับหน้าตัวเองแพงมากพูดเลยนะว่าหน้าเนี่ยแพงมากถ้าใครจับก็คือแบบปลดล็อก
ใช่
skill นิ้วทองคำได้เอ้ย
เดี๋ยวเป็นทอง
แล้วก็เอ้ยเชื่อไหมว่าไม่เคยให้ใครจับหน้าเลยอะแบบตัวเองก็ไม่จับแบบจับได้แค่ตอนทาครีมกับล้างหน้าเพราะว่ากลัวสิวขึ้น
เก็บนิ้วทองอีก
พอแล้วเดี๋ยวสิวขึ้นทุกคนว่าหน้าเนี้ยเทียบกับหน้าเดิมอะแล้วเล่าจากทั้งหมดที่ทำมาทุกคนพิมพ์มาหน่อยว่าคุ้มค่าไหมสมไหมกับทั้งหมดที่แบบยอมเจ็บตัวมายอมทำมาที่ผ่านอ๋อที่จะบอกว่าจะไม่มีหัตถการไม่มีกรีดแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนี่ว่าลืมมีตาจ้าเดี๋ยวจะไปกรีดตาอีกรอบหนึ่งจ้าแต่ที่เหลือก็จะจิ้มฟิลเลอร์แล้วจ้าแล้วก็จะทำแบบงาน
ใช่ฟิลเลอร์
skin ผิวใสผิวจึ้งแล้วจ้าเดี๋ยว3 เดือนเดี๋ยวดูนี่นะ3 เดือนรอดูหน้าเลยจึงเจิงจึงเจิงจกจกขอให้ทุกคนสวยหล่อกันทุกคน
เข้าบ้าน
น่ากลัวมาก